ความสวยงามแห่งวิถีวัฒนธรรมจะงดงามและชัดเจน ส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับการรักษา การส่งต่อ และการอนุรักษ์ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีแห่งนี้ เป็นถิ่นอาศัยของชาวไทยวน หรือชาวโยนก กลุ่มชนผู้ซึ่งแต่เดิมตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย บริเวณอาณาจักรเชียงแสน แต่ต่อมาภายหลังได้อพยพลงมาตั้งรกรากในบริเวณปัจจุบัน และสิ่งที่ชาวไทยวนนั้นนำติดตัวมาด้วย ก็คือวัฒนธรรมประเพณีแบบชาวเชียงแสน ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิต ภาษา ข้าวของเครื่องใช้ ศิลปะการแสดง แต่สิ่งที่โดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ผ้าทอไทยวน งานหัตถกรรมที่บ่งบอกถึงความปราณีตและอุตสาหะ ผ้าทอไทยวน เป็นผ้าที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ คติความเชื่อ และวัฒนธรรมประเพณีเป็นอย่างมาก ชาวไทยวนจะสวมใส่ผ้าไทยวนในงานประเพณีต่างๆ เช่นงานแต่งงาน หรืองานบวช นอกจากนี้ในชีวิตประจำวันของผู้หญิงจะนิยมนุ่งผ้าซิ่นไทยวน รวมถึงมีการนำผ้าทอมาตัดเย็บเป็นผ้าเช็ดหน้า ย่าม สไบ หรือหมอน การทอผ้าไทยวนนั้น ถือเป็นงานช่างฝีมือดั้งเดิมที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีกรรมวิธีในการผลิตที่ละเอียดอ่อน ทั้งในด้านการเลือกใช้สีสัน และความงดงามของลวดลายที่ประณีต ที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ของชาวไทยวนในมิติต่างๆได้เป็นอย่างดี กรรมวิธีทอผ้าไทยวน เป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นผู้พิถีพิถันของชาวไทยวนได้เป็นอย่างดี เพราะกว่าจะมาถึงขั้นตอนการทอผ้า ชาวไทยวนจะมีความใส่ใจต่อกระบวนการก่อนการทอเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการกรอด้าย การสอดด้ายใส่ตะกอ การย้อมสีด้าย และขั้นตอนต่างๆอีกมากมาย ซึ่งกว่าจะพร้อมสำหรับการทอผ้า ต้องใช้เวลานานร่วมสัปดาห์
ขั้นตอนการทอผ้าก็คือกอด้าย กอด้ายแล้วก็ไป คนยวนห้องห้วนนะเนาะไปค้นหาความยาว กว่ากว่าจะได้ทอประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ ทอกะผืนหนึ่งประมาณสี่วัน ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำไปอย่ารีบร้อนบ่ได้อย่างเงี้ย มันจ้ามันเสียเวลามันยุ่งยากคนถึงบ่ค่อยทำอะ ก็ถึงยากให้คนรุ่นหลังได้ทำกัน สองสามปีเพิ่มอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย จากสองคนก็กลายเป็นห้าหกคนนี่ก็ถือว่าดีอยู่ ก็ถึงยากค้นหาต่อไป
งานทอผ้าไทยวน เป็นงานที่ละเอียดอ่อนและพิถีพิถัน ทำให้มีความยากลำบากในการสอนให้กับคนรุ่นหลัง ส่งผลให้ปัจจุบันนี้มีผู้ที่สามารถทอผ้าได้เพียงไม่กี่คน เพื่อเป็นการอนุรักษ์สมบัติอันล้ำค่านี้ไว้ ชาวไทยวนสระบุรีได้มีการรวมกลุ่มอาชีพสตรีทอผ้า ซึ่งเป็นการรวมตัวกันเพื่อถ่ายทอดวิชาการทอผ้า และเป็นการสร้างรายได้จากการจำหน่ายผ้าทอ นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้เยาวชนที่สนใจได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนรู้ศิลปะการทอผ้า เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในศิลปะและวัฒนธรรมของตนเอง
ค่ะก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไว้นะคะ ชาวไทยวนเนี่ยตอนนี้คนที่ทอผ้ายิ่งเป็นทอผ้าจกเนี่ยก็เหลือน้อยมาก แต่เราก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งรู้สึกภูมิใจค่ะที่ได้สืบทอดวัฒนธรรมของเราไว้ค่ะ
สิ่งที่ ได้ดำเนินการในเรื่องของการอนุรักษ์การสืบสานเนี่ย มันก็ ทำไปในระดับหนึ่งคือหนึ่ง ทำโครงการเยาวชนสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น นั่นก็เป็นโครงการหนึ่งที่ดำเนินอยู่ โดยทุก วันเสาร์เนี่ยละอ่อนก็จะมาเรียนรู้ เพื่อการสืบสานเนี่ย ในด้านต่างๆเช่นว่าเรื่องอาหารเรื่อง การฟ้อนเรื่องการ ตัดกระดาษ เรื่องของการตีกลองการต่อสู้ป้องกันตัวอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง ในเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องผ้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่เริ่มแรกของการ ทำงานตั้ง เมื่อยี่สิบปีมาแล้วเนี่ย เขาก็ เน้นเอาว่าผ้าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องมีการอนุรักษ์การสืบสานเช่น คือ ชาวบ้าน เปิ้นแต่งกายในชุดของ ผ้าตอไทยวน อันนั้นเริ่มแรกอันที่สองเขาก็ จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องผ้าคือ คนได้มา เรียนรู้ มา ท่องเที่ยวมาได้ชม แล้วก็ มีโครงการเกี่ยวกับ เรื่องการ ฝึกอบรม ให้ผู้คนได้มา ฝึกหาการต่อผ้าการหยิบผ้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราดำเนินการไปเนี่ย ถ้าหากว่า ผู้คนเขา ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็น แล้วก็ไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็คงจะ ไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้น ก็อยากจะฝากไว้ว่า น่าจะได้มี เครื่องมือสื่อสาร มีการประชาสัมพันธ์ให้คนอื่น ได้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ดีมีคุณค่ามันเป็นมรดกของชาติของแผ่นดินเรา
จากความพยายามในการอนุรักษ์ผ้าทอ ส่งผลให้เมื่อปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ผ้าทอไทยวนได้ถูกประกาศขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติ และในปัจจุบันอยู่ในระหว่างการยื่นเรื่องสู่องค์การยูเนสโก เพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยวน และต่อจากนี้ชาวไทยวนก็จะยังคงร่วมกันอนุรักษ์ผ้าทอไทยวนต่อไป เพื่อให้ผ้าทอที่เปรียบเสมือนสมบัติล้ำค่าประจำชาติพันธุ์ ได้ถูกสืบทอด เป็นที่รู้จัก และยืนหยัดต่อไปอย่างมั่นคง